สนับสนุนโดย เค เอส Offshore Investment ชอบหุ้นทั่วโลกด้วยผลตอบแทนที่คุ้มค่า เพิ่มอำนาจการลงทุนกับหลักทรัพย์กสิกรไทย ขายดีที่สุด เจ เอส พี City Town Home ใหม่ ติดถนนใหญ่ รังสิตคลองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss นะคะ มากำหนดกลยุทธ์การลงทุนกับดิฉัน Thanawan Panthachot ค่ะ วันนี้ Thanawan พาคุณผู้ชมออกมานอกสถานที่นะคะ เพื่อที่จะมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนตลาดหุ้นในไตรมาสที่หนึ่งนะคะ จะต้องมีการกำหนดกลยุทธ์ยังไง ภาพรวมเป็นยังไงนะคะ และต้องใช้วิธีแบบไหนถึงจะเอาชนะตลาดได้ ช่วงนี้เรามาพูดคุยกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์กรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับธนวันครับ
ค่ะสำหรับตลาดหุ้นนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีนี้ผันผวนตั้งแต่ต้นปีเลย
ครับ
นะคะ คุณนิพนธ์ประเมินกลยุทธ์ในช่วงไตรมาสหนึ่งยังไงบ้างคะ
เรามองตลาดเป็นเป็น sideway นะครับปีนี้ก็เป็น
ค่ะ
sideway ไตรมาสหนึ่งนะน่าจะเป็น sideway up ขึ้นไปนะฮะโดยมี สิ่งที่เราต้องดูนะก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ นะฮะ หนึ่งพันสามร้อยสิบสามจุดสองแปด เนี่ยก็คือจะต้องเห็นใน วันสองวันเนี่ยก่อนที่จะปรับฐานนะฮะตอนนี้ตลาดปรับฐานอยู่นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ให้เราดูแนวรับนะครับสำคัญที่หนึ่งสองเจ็ดแปดห้ามห้ามหลุดลงไปนะฮะอันนี้คือภาพใหญ่ของ SET Index
ค่ะ
ก็ถ้าเป็นภาพแบบนี้เซ็ตก็สามารถจะขึ้นต่อไปได้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ แต่คงคงไม่มากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ
อันนี้
ถ้าจะเกิดก็ต้องเกิดไตรมาสหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ที่สำคัญก็คือ กลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่เราเคยบอกว่าถ้าหุ้นจะขึ้นธนาคารพาณิชย์ต้องขึ้นนะมันก็เริ่มขึ้น เริ่มขึ้นมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มปรับฐานนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องขึ้นรอกันอยู่ก็คือกลุ่มน้ำมันนะฮะ
อืม
นะครับซึ่งซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้ตลาดค่อนข้างที่จะ ที่จะผันผวนค่อนข้างที่จะค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ดูสองกลุ่มในกลุ่มน้ำมันแล้วก็อีกกลุ่มนึงก็เป็นกลุ่มกลุ่มสื่อสารนะครับกลุ่มสื่อสารนี่ก็จะเป็น hedging กันเลยระหว่าง Advance Intouch นะฮะกับอีกอันนึงก็คือ True กับ แจ๊ส นะฮะ สลับกันเพราะฉะนั้น สื่อสารก็เป็นตัวมาประคองนะครับ ประคองให้ ให้เซ็ตขึ้นแต่จริงๆแล้วกลุ่มที่ยังเป็นขาขึ้นอยู่กลุ่มโรงพยาบาลนะฮะ
ค่ะ
ก็ยังขึ้นได้อยู่นะครับ เราจะเห็นว่าถ้าเราเราเดินมาพูดมาถึงตรงนี้เราจะเห็นว่าหุ้นมันมีอยู่สองกลุ่มนะถ้าเราต้องการเล่นหุ้นใหญ่เนี่ยมันก็จะต้องเป็นเป็น trading นะฮะที่เรียกว่า swing trade นะฮะขึ้นมาก็ขาย ขายไม่ใช่ไม่ใช่วันเดียวนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นรอบรอบก็สองวันสามวันขายลงมาก็ซื้อลงมาต้องกล้าซื้อ
ค่ะ
ดูนิดเดียวเวลาลง volume น้อยเวลาขึ้น volume มาก
เวลาลง volume น้อยก็ซื้อเวลาขึ้น
อ่า volume น้อย ก็ซื้อใช่
volume มากก็ขาย
ใช่
อ๋อ
ทำนองเนี้ยต้องเป็น
ค่ะ
trade trade อย่างเดียวคือคิดอย่างเดียวว่าเรา trade นะฮะ
ค่ะ
เราตราบใดถ้าเราไม่สามารถคาดว่าเซ็ตจะขึ้นได้สัก ห้าร้อยจุดสามร้อยจุดเนี่ย มันไม่มีทางที่จะถือหุ้นได้เป็นไปไม่ได้ลู่วิ่งเขาบอกลู่วิ่งมันไม่พอ
ค่ะ อืม
ดังนั้นในคำถามว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยกลยุทธ์คืออะไรก็คือเป็น trade นะฮะ trade แต่ไม่ใช่ว่า day trade นะครับเราจะต้องใจเย็นมากที่ซื้อปตทมาตั้งแต่สองร้อยนะฮะแล้วเราเริ่มขายละสองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบเราก็จะต้องนั่งรอมัน
ค่ะ
นะครับนั่งรอนานพอสมควรอาจจะเป็นสัปดาห์หนึ่งเจ็ดวันทำการนะฮะแล้วก็มันลงมาใหม่ละแล้วก็กลับไปซื้อใหม่นี่คือนี่นี่คือความหมายของว่า swing trade นะครับส่วนกลุ่มธนาคารพาณิชย์พอขึ้นมามันตื้อๆตื้อๆก็ขายขายขายนะฮะ เดี๋ยวมันก็จะสไลด์ลงมาให้เราซื้อใหม่ก็เล่นเป็นรอบไป
ค่ะ
นะครับส่วนวันไหนที่ตลาดหุ้นมันนิ่งเนี่ยหุ้นตัวเล็กๆก็จะมานะครับส่วนใหญ่ก็เป็นหุ้นที่เข้าตลาดใหม่ๆเถ้าแก่น้อยนะฮะ เป็นไวส์โลจิสติกนะครับ เป็นอาซิฟ้านะฮะหุ้นพวกที่จะ
ไม่ค่อยมีแนวต้านใช่ไหมคะ
ใช่มันก็มันก็เป็น sideway เขาเรียก sideway อยู่นะฮะเป็นหุ้นที่แบบ เข้ามาเพื่อระดมทุนเพื่อขยายงานพวกนี้นะครับอันนี้เขาก็จะเล่นต่อได้อยู่นะฮะ
ค่ะ อืม
ส่วนส่วน หุ้นอย่างอื่นนะฮะ กลุ่มอื่นก็ต้องไปดูตามเทรนด์ของมันนะฮะ
ค่ะ
ดูตามเทรนด์เป็นรายตัวไปนะฮะมากมายเลยนะฮะแต่โดยกลยุทธ์หลักๆก็คือให้เราพยายามที่จะแกะพอร์ตการลงทุน ออกมาให้ได้เหมือนคำแนะนำเมื่อตอนต้นปีนะฮะถ้าใครไปย้อนฟังดูนะฮะ
ค่ะ
จริงๆมันก็ตรงหมดนะว่าคุณจะลงประมาณสักประมาณกลางเดือนมกราแล้วก็จะขึ้น
ค่ะ อืม
เออมันก็ทำแบบนั้นจริงๆ
ค่ะ
นะฮะ
โฟกัส
ตอนนี้ผมก็ชี้เป้าไปแล้วบอกว่า ในไตรมาสหนึ่งอ่ะผมก็เห็นว่า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เนี่ยเป็น bottom
ค่ะ
นะครับ แล้วก็แต่ข้างบนเนี่ยผมยังเห็นไม่เยอะ
ค่ะ
นะครับผมไม่กล้าคาดหวังเยอะเพราะเดี๋ยวพอคาดหวังเยอะนักลงทุนไปถึงจุดแล้วก็จะไม่ขาย
อืม
คือไปดูเซ็ตนะฮะแต่จริงๆแล้วเราต้องขายหุ้นนะฮะเป็นรายตัวนะครับเราก็เทรดเอานะครับก็จะ สามารถชนะตลาดได้นะครับ ก็ลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับอย่าเอาเงินเข้ามาเพิ่มในตลาดหุ้นอีกเลยนะครับไม่มีใครเอาชนะในตลาดขาขึ้นได้นะครับหรือสองนะครับไปเรียนไปหา
ค่ะ
การการลงทุนอีกแบบหนึ่งคือการเล่นตลาดในขาลง
ค่ะ
นะครับก็จะมี Single Stock Block Trade นะฮะ
ค่ะ
หรือเป็น ที เอฟ เอ็กซ์ นะครับ อันนี้พอพอพอที่จะ อพอที่จะ ทำให้เราสามารถที่จะคืนทุนมาได้นะฮะในระยะเวลาสั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ การเล่นหุ้นที่ขาดทุนแล้วอะโดยส่วนใหญ่แล้วพอกลับไปเล่นฟิวเจอร์มันจะขาดทุนขาดทุนหนักขึ้น เพราะว่ามันยากกว่า นะครับ แต่ไม่มีอะไรที่ยากนะฮะกว่าถ้าเราทำตามขั้นตอนนะครับถ้าเราไม่เคยทำอะไรมาก่อนเนี่ยสิ่งแรกที่เรามีเรามีเงินอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
สิ่งที่เราต้องทำคือหัดก่อน นะฮะหัดก่อนแล้วดูว่าเอ๊ะใช่ไหมนะมันใช่เราทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้ก็หยุดไป นะครับ ถ้าทำอะไรไม่ได้เลยผมว่าแนะนำว่าหุ้นขึ้นมาให้พยายามขายหุ้นออกให้หมดแล้วถือเงินสดมันอาจจะเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เงินก้อนนี้มันจะมี มีความหมายมากนะฮะเมื่อตลาดเริ่มเป็นขาขึ้นรอบใหม่
ค่ะ
ในอีก สามสี่ ปีข้างหน้า
อืม
นะครับอย่าทู่ซี้อยู่ในตลาดที่ภาพรวมของโลกนะฮะ
ตอนนี้ยังเป็นขาลงใช่ไหม
ใช่เราเรา เราก็เกิดมาอายุห้าสิบกว่าแล้วนะเราก็เพิ่งเห็นนะว่ามันมีสองแห่งก็คือที่ยุโรปกับที่ญี่ปุ่นดอกเบี้ยติดลบในความหมายก็คือ
ค่ะ
คนฝากเงินน่ะต้องต้องเอาเงินมาเลี้ยงคนที่แบบซื้อกู้เงินน่ะนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งภาพแบบเนี้ย การที่ญี่ปุ่นใช้แบบเนี้ยมันทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยมันแข็งแต่เงินมันไม่ไหลเข้า
ค่ะ
นะครับเพราะว่าตะกร้าเงินของเราก็คงถือดอลลาร์ไว้เยอะนะฮะมันแข็งนะแต่เงินไม่เข้ามันก็เป็นผลเสียทั้งที่บ้านเราเนี่ยต้องใช้นโยบายที่ ค่าเงินอ่อนอ่อนค่าเพราะเราไม่ได้มีหนี้ต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับญี่ปุ่นนะเขาทำได้เพราะเขาเป็นเจ้าหนี้นะฮะเจ้าหนี้ของโลกเขาก็พยายามทำให้ให้ค่าเงินเยนมันอ่อนไปมากที่สุดนะแต่แต่ปัญหาจริงๆอ่ะแก้ไงก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ มันแก้ยากญี่ปุ่นก็แก้ยากเพราะว่าคู่แข่งของญี่ปุ่นมันคือสินค้าจากประเทศจีน
ค่ะ
นะครับคือโลกเนี่ยเคยได้จากจีนมาสิบปีตอนเนี้ย กำลังถูกจีนน่ะเข้าไปแข่งขันในตัวสินค้าผลิตภัณฑ์ ของหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะครับ โฟล์คสวาเกนของจีนนะฮะ ยอดขายมาเป็นอันดับสองรองจากโตโยต้านะทั้งโลกนะฮะ
ค่ะ
ภาพแล้วเขาจะเห็นเลยว่าโตโยต้าเริ่มเหนื่อยเลยพอเจอจีนเพราะราคามัน มันต่างกันเยอะใช่ไหมฮะ อะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งเมื่อภาพรวมของเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มันเป็นปัญหาทางด้านฝั่งเขาเรียก supply side เนี่ย ซึ่ง ในแต่ละครั้งที่เกิดปัญหาเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาประมาณสัก สองครั้งนะฮะสองครั้งเนี่ยที่ที่เกิดขึ้น มันแก้ไม่ได้ฮะมันต้องมันต้องทำให้ไอ้การผลิตมันมันพังไปเอง นะฮะแล้วมันก็ถึงกลับมามามาเกิดเริ่มขึ้นใหม่นะฮะ บ้านเราก็จะเห็นว่า เงินเฟ้อนะครับก็ติดลบมาสิบสามเดือนแต่ก็ยังบอกยังไม่ฝืดนะฮะแต่ถ้าเข้าไปดูคนที่ค้าขายนะฮะ ข้างล่างเกษตรกรก็ฝืดจนหมดนะครับ อันนี้มันเป็นปัญหาของทั้งโลกแล้วนะฮะเราจึงอยากให้นักลงทุนทั้งหมดนะครับนักลงทุนต้องระมัดระวังของการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับตลาดหุ้นจะเป็นภาพที่สะท้อนพวกนี้ออกมาในที่สุดนะครับมองไปยาวๆนะให้เห็นนะครับสั้นๆวันต่อวันก็ มันไม่ใช่ชีวิตเราชีวิตเราชีวิตในการลงทุนของเราประสบความสำเร็จมันต้องมองยาวๆให้ออกว่าตลาดมันเป็นขาลง
ค่ะ
แล้ว
ตอนนี้เป็นขาลงแล้วนะคะ
นะฮะ ขาลงแล้วขาลงใหญ่แล้วเนี่ยแล้วก็ลงแบบอาจจะเป็น
ปรับตัวอยู่
U หรือเป็น L นานมากนะฮะการการลงทุนก็ต้องมาเล่นแบบขาลง
ค่ะ
นะครับแต่สิ่งที่เราต้องทำก่อนเนี่ยเราติดหุ้นอยู่ไง
เยอะเลยค่ะต้นทุนส่วนใหญ่เพราะว่าจากพันหกลงมาพันสองพันสาม
เราจะเล่นขาลงได้ยังไงใช่ไหมฮะ ตราบใดถ้าเรายังไม่กลับมาถึงเงินสดเนี่ย
ค่ะ
เราจะเล่นขาลงได้ไง
อืม
ใช่ไหมครับก็กลับไปแก้ที่ต้นเหตุนะฮะ
ค่ะ
เหตุของมันก็คือว่าเราติดหุ้นอยู่ เราจะเล่นขาอะไรก็ไม่ได้นะครับก็คือขายหุ้นก่อนนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งมันมีไตรมาสหนึ่งเนี่ยผมว่ามันเป็น เวลาที่ตลาดเนี่ยมันจะให้โอกาสเราอะ ได้ได้ขายขายหุ้นออกไปบ้าง นะครับขายแล้วขึ้นต่อนะฮะ ไม่ต้องไม่ต้องนั่นหรอไม่ต้องไปเสียใจอะไรเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยในระยะยาวมันลง
ต้องเสียใจนะคะ อืม
นะครับ
ค่ะ แต่ว่าในช่วงไตรมาสหนึ่งนี้ยังไงก็มอง bottom ที่หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ
เรามองขึ้นอยู่หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ
แต่ว่าภาพใหญ่ยังมองลงอย่างนี้เราเราจะลงไปขนาดไหนอะคะ มันต้องมีปัจจัยอะไร แล้วก็ทางรัฐบาลก็บอกแล้วว่าจะมีการเลือกตั้งในปี หกสิบ ก็คือปีหน้ามันพอจะช่วยหนุนบรรยากาศให้ตลาดหุ้นดีขึ้นไหมคะ
ครับ ขนาดยังไม่เลือกตั้งรัฐบาลชุดนี้ต้องถือว่ามีประสิทธิภาพมากนะฮะ จะทำอะไรก็ได้นะฮะ
ค่ะ
ก็ยังไม่สามารถที่จะมาฟื้น เศรษฐกิจอะไรได้เลยเขาตัดเรื่องการเมืองออกไปเลยนะครับและถ้าเป็นรัฐบาลที่ออกมาจากการเลือกตั้งนะฮะขีดจำกัด มาก นะครับ ที่จะทำนู่นทำนี่นะครับก็ มันยิ่งยากอ่ะฮะเพราะนี้คือมันเป็นภาพรวมของทั้งโลกนะฮะ
ค่ะ
รัฐบาลที่จะเก่งขนาดไหนเนี่ยมันไม่สามารถหรอกนะฮะถ้ากระแสทั้งโลกมันไม่ส่งนะครับหลายๆหลายๆหลายๆยุคหลายๆรัฐบาลที่ผ่านมาถ้าเรากลับย้อนไปดูนะครับไม่มีหรอกใครเก่งอะนะครับประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งนะฮะที่อยู่ภายใต้เศรษฐกิจของโลก ใครมานะฮะแล้วสินค้าเกษตรดีนะครับสินค้าอุตสาหกรรมไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเพราะคนไทยไม่ได้ผลิต
ค่ะ
คนผลิตคือต่างชาตินะฮะอันนี้เขาดีอยู่แล้วแต่ภาคเกษตรเนี่ย รัฐบาลไหนโชคดีมาแล้วราคาสินค้าเกษตรขึ้น นะครับ เศรษฐกิจไทยก็จะดีไปหมดอ่าใช่ฮะ
จะดี เอ๊ะแต่ว่าฟันโฟต่างชาติเขาดูไหมคะ เรื่องการเลือกตั้ง สมมติว่าเรามีกำหนดชัดเจนแบบนี้ มันจะมีฟันโฟไหลเข้าไหมคะ
ไม่เข้าฮะพอโฟเข้าเข้าเนี่ยเขาไม่มาดูเราเขาดูอเมริกาว่าอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยไหม
อืม
นะครับเขาจะดูว่าอเมริกาจะขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของการเลือกตั้งต่างๆ มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ต่างชาติสนใจหุ้นไทย
ไม่ได้สนใจฮะไม่ได้สนใจฮะเพราะว่าเป็นเป็นเรื่องที่ขณะที่เราไม่ได้เลือกตั้งแล้วเราอยู่ภายใต้รัฐบาลทหารเนี่ยผมว่าต่างชาติที่เขามาลงทุนเนี่ยบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่มีปัญหานะที่จะมาสร้างโรงงานเพิ่มหรือจีนเขาก็ไม่ได้มีปัญหานะที่จะมามาลงทุนเพิ่มนะฮะที่เรียกว่าการลงทุนภาคเอกชน
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่เขายังไม่มาไงฮะ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยจะยังคงเป็นขาลงจะกลับมาเป็นขาขึ้นก็ต่อเมื่อต่างชาติเข้ามาลงทุนหรือเปล่าคะ
ตราบใดถ้าเรายังเป็นเรายังต้องพึ่งพานะครับเศรษฐกิจโลกคือเรื่องของการส่งออกอยู่ นะครับเรายังพึ่งพาราคาสินค้าเกษตรอยู่นะครับ ถ้าต่างชาติไม่เข้ามาเนี่ย มันก็ขึ้นได้ไม่ขึ้นได้ไม่ดีนะฮะ ที่เราขึ้นมาจากรอบก่อนนะฮะขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ก็เกิดจาก คิว อี ใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะเห็นว่ามันไม่ได้เกิดจากว่าพื้นฐานของเรามันดีเพราะหุ้นมันขึ้นไปโดย พี อี สูงมานะครับถึง ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ
ค่ะ
พี อี ตลาดหุ้นบางตัวก็ พี อี สามสี่ร้อย นะฮะวันนี้ยังไม่ลงมาเลย
ค่ะ
นะครับซึ่ง หุ้นบ้านเราเนี่ยมันได้โดยฟันโฟ ถ้ามันจะขึ้นแรง นะครับการที่มันลงแรงแบบนี้มันก็ลงมาเพราะฟันโฟแต่รอบนี้การที่การลงเนี่ยยังไม่เห็นภาพของการแรงเนี่ยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหนึ่งเรื่องของหนี้สาธารณะเรื่องของทุนสำรองระหว่างประเทศวันนี้เราอาจจะเห็นว่านะครับว่าเศรษฐกิจไม่ดีแต่ปีนี้ทั้งปีได้ดุลการค้าได้ดุลบัญชีเดินสะพัด สองสามหมื่นล้านนะคือยังมีเงินเข้าประเทศอยู่นะฮะเงินที่ออกไปก็เป็นเงินส่วนของ เงินทุนเขาเรียกเงินทุนนะฮะที่ออกไปเป็นบัญชีทุนแต่บัญชีค้าขายเนี่ยก็ยังกำไรอยู่ นะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ได้กระจายไป นะครับ เงินเนี่ยมันไม่ได้เป็นการค้าขายจากคนที่เป็นคนพื้นฐานคือคือภาคสินค้าเกษตรดังนั้นข้างล่างไม่ดีนะครับมันก็เหมือนกับคนไทยไม่ดีแต่แต่ญี่ปุ่นเขาดีนะที่เขามาทำบ้านเราการส่งออกรถยนต์เขาก็ยังดีอยู่นะครับ หรืออุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อะไรเขาก็ยังดีอยู่นะครับ
ค่ะ แล้วเราจะต้องไปโฟกัสที่หุ้นกลุ่มไหนคะในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี้ยค่ะ นอกจากการ trading หุ้นที่อาจจะเพิ่งเข้าใหม่และมีแนวต้านน้อยแล้ว
ถ้าเราพูดถึงการ trading เนี่ยเราก็จะไม่พูดถึงการลงทุนเลย
ค่ะ
นะฮะในภาพรวมถ้ามันไม่ใช่เนี่ย มันก็จะมีหุ้นแบบบางตัวที่ขึ้นไปนะอย่างสามิตรถังแก๊สเนี่ยมันจะขึ้นจากนี้ไปได้อีกเยอะ นะครับเป็นรายตัวแบบนี้ซึ่งเราก็ไม่ได้รับรองคุณภาพนะ
ค่ะ
ว่ามันจะขึ้นไปเราเคยแนะนำไปที่เจ็ดบาทห้าสิบแล้วว่ามันจะขึ้นสักเท่าตัว
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่ได้รับรองคุณภาพนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องตามดูว่ามันขึ้นไปจริงไหม
ค่ะ
นะครับตามตามพื้นฐานของมันนะมันสามารถจะขึ้นไปได้มันก็ต้องเป็นรายตัวแบบเนี้ย
ค่ะ
ซึ่งมันการหุ้นแบบนี้เวลาพูดออกสื่อแล้วมันก็พูดลำบากมาก
ค่ะ
นะครับ
กลุ่มสื่อสารเป็นยังไงคะ
กลุ่มสื่อสารเนี่ยเราก็มองว่าเป็นการเริ่มต้น ลูกใหม่คลื่นใหม่ละของกลุ่มสื่อสารเมื่อมีการลงทุนใหม่
ค่ะ
ก็ต้องมาติดตามดูนะครับว่ากำไรของกลุ่มสื่อสารเนี่ยกับราคาที่เป็นการลงทุนจะอยู่ที่ไหน นะครับ
แล้วก็มีบางบริษัทก็เพิ่มทุนนะคะ
กลุ่มสื่อสารเนี่ยผมว่ามันพีไปแล้วนะผมพูดหลายครั้งแล้วว่ามันพีไปแล้วสำหรับอุตสาหกรรมนี้เพราะนั้นได้ดีอย่างมากก็คือ
ค่ะ
sideway sideway หรือว่า ต้องมาคำนวณนะฮะว่าอยู่ที่เราจะเข้าไปซื้อหุ้นพวกนี้ มันควรจะเป็นยิวที่สูงพอสมควรนะ
ค่ะ
และถึงจะถือได้นะเพราะว่าโอกาสที่กลุ่มสื่อสารราคาของหุ้นสื่อสารจะทำ new high เนี่ย มันไม่มีอะ
ค่ะ
นะครับ
แล้วกลุ่มไหนที่เอ่อน่าที่จะเล่นรอบบ้างคะในไตรมาส
ถ้าเล่นรอบนะฮะเล่นรอบเนี่ยผมว่าเป็นธนาคาร
กลุ่มแบงค์นะคะ
เป็นธนาคารแล้วค่อนข้างที่จะเสถียรภาพสำหรับสำหรับไตรมาสแรกนะฮะ
ค่ะ
ส่วนหุ้นที่ trading นะฮะ รอบของนี้อาจจะสั้นหน่อย
อืม
สามวันไป แล้วก็รอก็คือกลุ่มน้ำมัน คือใครใครที่เป็น trading ที่เก่งๆแล้วแล้วเทรดน้ำมันนะก็คือจะชอบตลาดแบบนี้ นะครับคือไม่มีใครมาเป็นพระเอกในการเทรดอย่างเราเห็นสผสี่สิบสองขึ้นไปหกสิบในเวลาแค่ห้าวันนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็น block trade ก็กำไร หมื่นเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะฮะแบบกำไรเยอะมากก็จะเป็นหุ้นเก็งกำไรเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ใช่นักเก็งกำไรอ่ะ
ค่ะ
มันก็ไม่เหมาะที่จะอยู่ในตลาดแบบนี้นะครับไม่ต้องจ้องหุ้นหลายตัวนะฮะจ้อง จ้องปตท
ค่ะ
ปตทสผนะฮะที่มันเทรดแบบเนี้ยนะครับ ถามว่าเราทำไมแบบนี้เพราะคนส่วนน้อยเนี่ยนะทำ ทำได้คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้มันก็คือถูกต้องกับ ตลาดแบบเนี้ยนะครับตลาดที่เป็นขาลงนะฮะก็จะมีคนคนที่ได้ไม่กี่คนก็จะเป็นคนที่มีประสบการณ์มาแล้วอะไรทำนองเนี้ยนะครับส่วน
ค่ะ
คนที่เข้ามาตลาดใหม่ๆอ่ะก็ต้องเอาเงินน้อยๆมาแล้วก็มาศึกษาหาความรู้ว่า จริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าหุ้นขาลงเล่นไปยังไงก็ไม่กำไร ถ้าเราไม่ได้เจอเองถ้าเราเจอเองรอบนี้เราก็ไป save รอบหน้าเนอะไหมครับ คือการขึ้นรอบหน้าก็จะมีลงอีกอาจจะขึ้นไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็จะลงถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราเรียนขาลงแต่ตรงนี้คราวหน้าเรารู้แล้วว่าตอนลงเราต้องทำยังไง
ค่ะ
เราก็จะไม่ไปฝืนเล่นอยู่แบบนี้เราก็จะเริ่มประสบความสำเร็จในการลงทุนก็คือว่าถ้าขึ้นน่ะมีเราเต็มพอร์ตแต่พอลงปั๊บ นะครับรอบใหญ่ลงมาไม่มีเราแล้วไม่ว่าจะขาดทุนตัวไหนขาดทุน
ก็ไม่มี
สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในพอร์ตนะขายล้างพอร์ตหมดเลย
ค่ะ
ในจังหวะที่เรารู้ว่าตลาดใหญ่มันจะเป็นขาลงแล้วเพราะสุดท้ายนะ มันก็จะเป็นแบบเนี้ยถ้าเราไม่เชื่อไม่ไม่เชื่อภาพรวม
ก็ติดหุ้นอยู่นะคะ
ใช่
ค่ะ สุดท้ายค่ะ คุณนิพนธ์สรุปกลยุทธ์ให้นิดนึงนะคะสำหรับไตรมาสหนึ่งแล้วก็ในช่วงภาวะตลาดหุ้นขาลงนักลงทุนจะต้องปรับตัวยังไงคะ
นักลงทุนจะต้องปรับตัวก็คือว่าให้ไปตรวจดูตรวจสอบพอร์ตตัวเองนะฮะ แล้วก็มอนิเตอร์หุ้นเป็นรายตัวขึ้นมานะไตรมาสหนึ่งเป็นจังหวะดีนะฮะของการที่จะต้องขายหุ้นนะครับพยายามขายหุ้นแล้วแกะพอร์ตผมว่าถ้าแกะไม่ได้สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะ แล้วจะมีบางคนที่พอร์ตยังขาดทุนน้อยอยู่นะครับก็เหมือนการพยายามลดน้ำหนักลง
ค่ะ
นะครับอย่าอย่าไปเพิ่มน้ำหนักการลงทุนเราอาจจะมีเงินสิบล้านตอนนี้เราอาจจะลงทุนไปสิบล้านแล้วเราก็ยังกำไรอยู่นะฮะยังยิ้มอยู่เลยนะเชื่อเถอะฮะสุดท้ายเดี๋ยวมันจะมันจะไม่ไม่เหลืออะไร
ค่ะ
นะครับเราควรทำอะไรตอนที่ตลาดหุ้นเนี่ยตอนที่ตลาดมันให้เงินเรามากกว่าตอนนี้มันยากเกินไปนะครับที่เราจะเป็นอะไรซูเปอร์แมนที่จะไปหาหุ้นสักตัวแล้วก็โอ้นี่เราประสบความสำเร็จมันยากมากนะครับอย่าทำอะไรที่ยากเกินไปอ่ะนะครับอย่าไปงมเข็มในมหาสมุทรเลยนะฮะ เรารอจังหวะนะฮะตลาดหุ้นเนี่ยจังหวะที่ตลาดมันให้เนี่ยเป็นจังหวะที่เราก็เข้ามาเอาพอตลาดมันคืนเรามันยากเกินไปเราก็ไม่ต้องมาเล่นหรอกนะฮะออกไปนั่งเฉยๆดีกว่าเก็บเงินไว้เยอะๆผมเปรียบเทียบกับตอนที่เกิด crisis ปี สี่สิบเนี่ยนักลงทุนจะเข้าใจ
ค่ะ
หลายๆคนนะครับไม่เคยทำเกษตรก็ไปทำเกษตรแล้วก็เจ๊งจริงๆก็นั่งอยู่เฉยๆนะจนถึงปี สี่ห้า สี่หก แล้วกลับมาทำงานเดิมเนี่ยใครเคยทำ real estate อยู่ก็กลับมาทำของเดิมที่เคยทำเนี่ยมันก็จะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้นะครับจงทำในสิ่งที่เรามีความชำนาญ นะครับ
ค่ะ และขอคำแนะนำสำหรับคนที่อยากจะ ใช้กลยุทธ์หุ้นขาลงอะค่ะควรต้องมีข้อระมัดระวังอะไรบ้างคะ
คือคนส่วนใหญ่เนี่ย จะติดกับการซื้อก่อนขาย นะครับครั้นั้นก็ต้องไปฝึกนะครับไปเรียนก่อนเรียนทฤษฎีการ short ก่อน
ค่ะ
นะครับเพราะพวกนี้มันจะเป็นมี leverage มันวาง margin นะครับต้องไปดูเรื่องของ เทคนิคนะต้องเพียเลยอันที่สองก็คือเรื่อง money management นะทำยังไงไม่ให้ถูก force sell นะครับอันที่สามก็คือเรื่องจิตวิทยาการลงทุนว่าเราทนการแกว่งแรงๆได้ไหม นะครับเพราะเพราะเล่นขาลงกับขาขึ้นเนี่ย มันก็ไม่เหมือนกันคนที่มันไม่ต่างกันเพราะคนที่ลงทุนหุ้นและกำไรก็คือเขาซื้อหุ้นแล้วก็ถือเฉยๆนะฮะแล้วก็กำไรห้าเท่าสิบเท่าเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อวันสองวันนะอาจจะถือมา สองสาม ปีขาลงเหมือนกันถ้าคุณ short แล้วคุณ hold position แล้วคุณก็สามารถที่จะถือไปได้สองเดือนสามเดือนตอนในใน time ที่มันลงนะ ก็กำไรเหมือนกับขาขึ้นแต่มันจะใช้เวลาที่สั้นกว่า
ค่ะ
นะครับในแต่ละรอบไม่ไม่ไม่เกินสามเดือนนะฮะ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณนิพนธ์มากๆเลยนะคะ
อันนี้ ครับ
ขอบคุณมากค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้เราจะไปพักกันก่อนสักครู่นะคะ แต่ว่าช่วงหน้าพลาดไม่ได้ค่ะ เราจะกลับมาพูดคุยนะคะ กับคุณซันกันต่อถึงกลยุทธ์การลงทุนนะคะสำหรับ Day Trade ค่ะ และที่สำคัญมาติดตามกันต่อสำหรับโครงการ Super Trader Thailand Season สอง ค่ะ